ซานเองค่ะ วันนี้พี่ซานจะพาไปดูท่าเล่นมือถือในชีวิตประจำวัน ไปชมกันเลย ฮัลโหล โอ๊ย เหนื่อยแล้วอะ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ กับท่าเล่นมือถือในชีวิตประจำวันของพี่ซานน้องๆ มีท่าไหนแนะนำเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ แต่อย่าลืม พี่ซานขอแนะนำให้น้องๆ โหลดแอปพลิเคชัน Adpocket ติดมือถือไว้ด้วย เพราะทุกครั้งที่น้องๆ ปลดล็อกหน้าจอมือถือ น้องๆ จะได้แต้มไว้สะสม และน้องๆ สามารถนำแต้มไปแลกเป็นเงินได้ด้วย โดยที่น้องๆ สามารถกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Adpocket คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอพี่ซานได้เลย กดข้างล่างนี้เลย ตรงนี้ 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 ถ้าน้องๆ กดโหลดจากลิงก์ข้างล่างนี้ น้องๆ ก็จะได้แต้มเริ่มต้นไปเลย 400 แต้ม และพี่ซานก็จะได้แต้มด้วยนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ เฮ้อย่าลืมโหลด Adpocket ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
ท่าหมีหน่อย ตื้อดื้อดื้อดื้อ